สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะก่อนตอนนี้ก็อยู่กับน้องน้ำหนึ่งคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้วันนี้น้องน้ำหนึ่งจะเป็นไกด์ให้นะคะ ก็คือพาเที่ยวที่ไหนคะ
ฮิโนกิแลนด์ที่ชัยปราการค่ะ
ใช่ค่ะ มาทางเส้นไหนคะ
ทาง
ฝาง
ฝางอยู่ข้างบนเรามาทางเชียงดาว
อ๋อ มาทางเชียงดาวนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเราต้องเปลี่ยนชุดเป็นอะไรนะคะ
ไม่ใช่ต้องมีตั๋วเข้าด้วยจ้ะ
อ๋อ ต้องมีตั๋วเข้าก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะเปลี่ยนชุดได้นะคะ
แล้วก็ชุด ก็ต้องเสียค่าเช่าจ้ะ
ใช่ชุดละ
อ๋อ
เดี๋ยวมีสปอนเซอร์จัดให้จ้ะ
<laughs> มีสปอนเซอร์
เออเดี๋ยวจ่ายค่าสปอนเซอร์ให้จ้ะเป็นสปอนเซอร์ให้จ้ะ
<laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ทักทายพี่อันแน่ด้วยนะคะพี่อันแน่อยู่หลังกล้องนะคะ
สวัสดีครับ
ถือกล้องให้ต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็ขออนุญาต ใครก็ได้นะคะ ไม่ได้ใช้พี่อันแน่นะคะ แต่
พี่แน่เสือก
ข อให้ถือนะ
เออ พูดเล่นครับอ่ะปะ เสียบเลยเนาะ
ค่ะตรงช่องสีดำนะคะ
สวัสดีค่ะ
ห้องสีดำเลยเนาะ
ขอถ่ายหน่อยนะคะ ทำไมสวยจังเลย
เสียบแล้วก็เดินเข้านะครับ
ค่ะเสร็จไปแล้วต้องตรง
<laughs> น่ารักมากเลยอะ
ยังเลยค่ะ
<laughs> ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเปลี่ยนชุดนะคะ
เปลี่ยนชุดค่ะเช่าชุดค่ะเช่าชุด
เขามีบริการเช่าชุดด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าชุดเท่าไหร่คะ
อ่ะ
น้ำหนึ่ง
ทายมาทายไม่ถูกใจเองพี่รู้
ชุดละ150
อ่ะ
หนูตามน้องหนึ่ง่เพราะหนูไม่เคยมา
พี เอาชุดละ 100
100
อ่ะสองคนนะอ่ะอันนี้ 150พี่100เลยนะอ่ะ
เจ
ผิดทุกคนเอามาพี่ขอไป
อะไร
มันอัปเดตราคา
อ๋อ
อดีตละ
250
เอาเหรอคะ
เออไม่เชื่อก็ลองดู
โอ้ย
100
พี่250นะ
100หนูว่า100เนี่ย
150
เช่าชุด
อ๋อ100
โน่นโน่นโน่นดู
250มันชุดเด็ดค่ะ นี่ค่ะทางเข้าค่ะ
พี่ทายถูกได้พี่แกล้งไงกลัวจะถูกไง
อ๋อ
ไปพัก ข้างในก่อน
อ๋อ
เขาแต่งหน้าทำเดียวกัน
<laughs> ก็ว่าทำไม
ไม่ใช่
ชะ
เชื่อพี่ดิพี่มาบ่อย
ฝาแฝด
เขาแต่งหน้าเหมือนกัน
ฝาแฝดจริงเหรอคะ
เป็นแฝดจริงๆค่ะ
เป็นแฝดจริงๆ
260
พี่แน่หนูเชื่อเพราะว่าคือ
นี่ หลอกใครหลอกได้หลอกพี่ไม่ได้พี่โดนหลอกมาเยอะ
ไม่คือหน้าตาเหมือนกันมาก
โอ้ยหนูไม่ได้เอา
ฝาแฝดจริงๆ อันนี้คือชุดที่สามารถเลือกข้างในได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ของผู้ชาย
ดูเท่าไหร่ตกลงชุดเท่าไหร่
ชุด250ค่ะ
250
พี่ทายถูกพี่ไม่จ่ายละ
อ่า
น้องหนึ่งจ่ายแทนนะจ่ายน้องหนึ่งทายผิด
ดู
ไป
ชุดอะไรอ่ะ เขาเข้าไปเปลี่ยนชุดกันอ่ะเราเหมาะกับชุดไหนดีอ่ะน้ำหนึ่ง
เฮ้ย
ไปดูลำโพงกลาง
ใส่ไม่เป็นนะ
นะให้
อันนี้ได้ไหมคะ
แล้วแต่ชอบจะมาถามพี่ดิพี่ไม่ใช่คนใส่อ่ะ
ดู
ตอนนี้คือเดี๋ยวเรามาหาชุดก่อนนะคะเลือกชุดก่อนค่ะ
เดี๋ยวน้องมด น้องหนึ่งเนี่ยไม่ต้องใส่ก็เหมือนกันว่ะ
โอ้ใช่ แต่ทำไมดูหนูแต่งตัวมาค่ะ
เออมดนู้นมดนี่มันใช่อยู่เออ
หนูแต่
โอ้ยรองเท้าเขาอันนี้นะ
รองเท้าได้รองเท้าด้วย
รองเท้านี่
เออ
ที่บ้านหนูนะคะเขาทำเก้าอี้ค่ะ
เอาอันนี้สิ
จริงๆโอ้ยแต่เบามากเลยนะเขาทำจากอะไรอะไม้อะไรอะ
บอ ไม้พายไม้
ไม้อัด
แต่เบามากเลย
ไม้
เดี๋ยวหนูเข้าไปแต่งตัวเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
คือเลือกชุดเลือก
เลือกชุดก่อนนะคะ
รองเท้านี่คือ
ระบบด้านนี้เลยค่ะ
หายากกว่าชุดมั้ง
อ๋อพี่อันนี้ชุดเด็ก
อันนี้เลยค่ะจะเป็นรองสีน้ำเงิน
ชุดเด็กหนูเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ลองดูให้ดีนะมันต้องให้พอดีตัวนะลองใส่ลองก่อนได้
ความยาว
ลองหลายๆชุดก็ได้แล้วค่อยเอาชุดไหนแล้วค่อยว่าอีกที
ได้วันนี้ก็แต่งตัวให้นะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเรื่องความยาวนะคะจะเรียบร้อยจริงๆนะ ไม่จะไม่เอาเกินไป
ชุด
สีดำค่ะที่นี่ชัดเจนค่ะสี
นี้หนาวมาก
อืมไหนพี่ดูดิ เออมันชุดมันต้องเป็นแนวผู้ชายจ้ะ
โอ้ ไม่อะทำไมฉัน เขา
ไม่เก่าอันนี้มาตั้งแต่แรกก็สีนี้เลย
เหรอ
เฮ้ยตัวนี้ก็มีเว้ยเฮ้ยน้องมด
จริงเพราะอันนี้เป็นโทนสีพาสเทล
พี่คะ
อันนี้แนะนำให้เป็นสีชมพูเข้มก็ได้ค่ะสี
แนะนำหน่อย
ค่ะ
ฟ้าบานเย็นบานเย็นก็จะดูเอวเล็กมากเลย
ให้คนสวยช่วยเลือกชุดหน่อยได้ไหมคะ
ชมพูเลยค่ะ ได้เลยค่ะนั่นนี่เลย number one ค่ะ ชอบสีประมาณไหนคะสีฟ้านี่ก็น่ารักนะ
สีฟ้าเหรอคะเหมาะกับหน้าตา
ดู
พี่ไหมอ่ะ
ลองใส่คลุมดูใช่ค่ะ
เหรอ
หนูเอาสีไหนดีอ่ะ
สีฟ้าเหรอ
สีฟ้าก็สวย
มองพี่เขาก็สวย
เนี่ยใส่คลุมดูด้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
พี่เขาก็สวย น้องเขาน่าจะเป็นรุ่นน้องนะคะ
อันนี้ก็ ไม่สวย
อุ้ยสีฟ้า
อันไหนเข้ากับหนูบ้าง
สีฟ้าไม่เข้า
จริงเหรอ
กับหน้าตาเลยอ่ะ
ก็สวยนะ
เราดำอ่ะ
อันนี้เป็นลายเกาหลีน่ารักมากเลย
ชุดแบบที่น้องเขาใส่สวยมาก
ใช่ชุดแบบที่น้องเขาใส่อ่ะสวยมากเลยค่ะ
จริงๆอันนี้เป็นลายที่ลูกค้าไม่ค่อยเลือกเลยนะตัวเพราะ
เหรอคะ
ชุดไม่ได้เราเขาเลือกไว้ก่อน
มันเป็นลายประมาณเนี้ย
เอาเหรอคะ
ใช่อันนี้เป็น
อัน
เซตญี่ปุ่นโบราณไงแบบเนี้ย
แล้ว ชุดที่น้องเสื้อชมพูใส่นี่มี
น้องเสื้อชมพูอันนี้จะเป็นรุ่นสีทูมันจะบาง
อ๋อ
มันจะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะจะมีสองตัวมีฟ้าชมพูใช่ค่ะ
ตรงนี้
อันนี้จะเป็นเซตที่ไว้ใส่ต้อนรับด้านหน้าประจำเลยค่ะ
อ๋อสีชมพูสวยมด
ใช่แล้ว
สวยมากจนไม่เหมาะกับน้องมดว่ะ
เหมาะ
อุ้ยเหมาะ
อ่ะลองดูลองดูเออลองดู
อันนี้พูดเองนะคะหมอ
ฟ้าก็สวย อันนี้ปกติจะเป็น
เดี๋ยวหนูดาวมาสิ
หัวเราะดังไปหน่อยนะคะขอโทษที
อัน นี้ใส่บ่อยๆอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้
อืม
ลองเปลี่ยนแนวดูไง
เนี่ยพี่แน่หนูบอกแล้วเขาเป็นฝาแฝดกันต้องใส่ยังไงอ่ะใช่เขาสวยมากอ่ะชอบ
ดูน้องเขาแอ คท่าสวยมากเลยดู เออพี่เปลี่ยนใจแล้วพี่จะอยู่กับน้องแล้วจ้ะ
สีนี้ เข้ากับน้องอ่ะ
ชอบมาก
เออเล่น
ได้
เปลี่ยนดิเปลี่ยนดิเปลี่ยนดิ
สีฟ้าก็สวย
พี่เขาขาว
แบบอ๋อ
ชมพูก็สวย
อัน ใส่ชุดนี้ อันนี้เปลี่ยน
ไป
อันนี้ถ้าเดินมาด้วยกันจะสวยเลยนะเซตเนี้ย
ยังไงอะคะ
อือหื
ถ้าฟ้ากับชมพูมันต้องเข้ากันอยู่แล้วเนาะ
อ อย่าเป็นพี่กับน้องนะคนละสีนะ
เปลี่ยนยังไงอะคะ
เดี๋ยวจะมีพนักงานแต่งตัวให้อีกห้องหนึ่งค่ะ
แล้วก็
เอาสีนี้ใช่ไหมคะรองเท้าเอาด้วยไหม
ค่ะ เอาค่ะ
รองเท้าแตะเหมาะมากน้องมด
หยิบได้เลยค่ะ
ใส่รองเท้าแตะ
หยิบได้
น้อง
ไปสี
เลยค่
น้องรอง
แด
ะ
เท้าออกมาจากป่าไหนวะเนี่ย
ง
ถ้าสีแดงจะเป็นต้นหลิวตัวนี้เลย
นี่ตอนอันนี้สวยเหมือนตาเดียวกันเลยอะน้องน้ำหนึ่งอันนี้สวยมา
นี่หลิว สวยค่ะ
นี่รองเท้า
ค่ะสีนี้ค่ะ
น้ำหนึ่งสวยอันนั้น
เป็นคน
โอเคค่ะ
สวยน้ำหนึ่ง
ซุ่มซ่ามนะคะเดินไม่ใช่ว่าหัวโล
น้ำหนึ่งอันนั้นแหละ
ค่อยๆเดินนะคะ
เดิน
รองเท้าแตะยังไงท้องนี่รองเท้าญี่ปุ่นนี่คือเงิบอะ <laughs> ตีลังกา
เอาแบบนี้ดีกว่า
ได้ค่ะ
เอาแบบนี้ดีกว่านะคะเพราะว่ากลัวล้มค่ะ
ได้ค่ะเพิ่มเงินอีก 250 บาทค่ะ
ได้อยู่หนูได้อยู่
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งสวย
ได้ใช่ไหมคะ
เอาสีนี้
ถ่ายเทน้ำหนักไปด้านหลังเยอะๆนะคะถ้าถ่ายไปด้านหน้าปุ๊บล้มเลย
เอาแบบนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเลือกโบด้านนี้เลย
หันมาหันมาไป
กลัวล้ม <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกคะ
ให้พี่คนเลือกโบให้ไป
อ๋อตอนกูเอวค่ะ
เดี๋ยวพอเลือกชุดก็ปลาก็ไป2 ชั่วโมงครับ
โอ้นี่สี
ขอโทษค่ะ
เอาสีเข้มเข้ม
ขอโทษนะคะ
เข้มๆนะคะ
ใช่ค่ะสีมิ้นก็ได้
เดี๋ยวคุณหมอผู้ใจ
ว่าสีนี้แล้ว
อันนี้
เดียวนะคะ
เจ้า
สีนี้เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะไปแต่งเดี๋ยวออนเดี๋ยวเราไปเสร็จค่ะ
ชอบไหมคะ
ที่ตัดต่างเนาะ
ค่ะ
ถ้าเข้มกว่าน้อย
อันนี้จะเป็น
เนาะ
เอาสีนี้ก็ได้ค่ะ
นะคะคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
จะเป็นตัวเลยค่ะเข้าเลยนะคะ
สีนี้
เอาแต่ที่ยังแฟนไม่ได้แต่งมา
ชุดสีไทย
น้องมดจ้า
คะ
สีฟ้า
ขอบัตรประชาชนใบ
คะ
ตรงสีแดงหรือว่ายังไงเอาสีฟ้า
สีแดงเหรอคะเอาโบสีแดง
แดงก็ได้
พี่ขอเลือกโบให้น้องมดดีกว่าพี่เป็น creator จ้ะ
เวลาขึ้นชื่อบัตรประชาชนให้
เลือกสีแดงเหรอคะ
เชื่อพี่
ค่ะ อ๋อ
ก็ได้
แล้วลูกค้า
เชื่อพี่
หัวเราะดังไป
สะดวกเป็นโอนหรือว่า
น้ำหนึ่งนั้นได้อยู่นั่นน่ะได้โอเคอย่างนั้นนะครับ
โอนได้เลยค่ะ
โอเคตามนั้นไปเดี๋ยวจะรอดูโฉม
ค่ะ
งามของสาว
เดี๋ยวไปแปลงโฉมก่อนนะคะ
ตอนแล้วก็จบงานปกติ
จากสาวดอยจะเป็นสาวญี่ปุ่น
โอนสะดวก
ขอบัตรประชาชนหนึ่งใบ
ว้าว ได้เปรียบโฉมแล้วนะคะทุกคน
โอ้ยเป็นนางฟ้าปะเนี่ย
นี่ นางฟ้าตกดินเอ้ยตกสวรรค์
ตกดอยค่ะตกดอย
ตกดอยใช่ค่ะ
ไป ตอนนี้จะพาพี่อันเนี้ยไปไหนเนี่ยพาไปขึ้นสวรรค์ว่าไง
อ๋อค่ะ คือไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
ไป
แล้วรูปต้องสำคัญค่ะ
รูปถามพี่กับรูปละกี่บาทเนี่ยถ้าเกิดมาดูรูปเนี่ยของที่ลึกเนี่ย
เราไม่เอาก็ได้ครับเป็นกรอบรูปพร้อมกรอบรูปครับ
เอาพร้อมกับรูปนะครับจ่ายตังค์ไม่ใช่ฟรีจ้ะ <laughs> จ่ายตังค์จ้ะ
เป็นกรอบรูปละ120 บาท
ได้ครับได้โอเค
พี่ตรงนี้ดีกว่าครับ
อ้าวเชื่อเขามา
จะได้เห็นคนเป็น ขยับมาหน้าเลยครับ ประมาณ
120 บาท
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ทริปนี้มีสปอนเซอร์ไม่ต้องกลัว
ต้องใส่
ถอดหน่อยก็ได้ถอดแป๊บก็ได้
ถอดแมสดีกว่าครับ
ทริปนี้เรา
จะเอารูปเดียวว่ารูปคู่ครับ
เอารูปเดียวก่อน
ถ้ารูปเดียวก็คือ0 2 240ถ้ารูปคู่120
รูปคู่ก็ได้ครับเข้าเลยครับ
เอาคู่พอเดี๋ยวรูปเดียวเอาที่พี่อันแน่จ้ะพี่อันแน่หมดงบแล้วจ้ะ
โอเคครับผม นะครับ หนึ่ง สอง สามขอรูปนะครับ
เก็ตท่ายังไงดีคะ
ทริปนี้น้องๆรูปเดียวก็ได้นะครับเดี๋ยวจะให้น้องๆถ่ายนะ รูปเดียวได้ให้พี่ก็ถ่ายเผื่อไว้น้องๆเอารูปเดียวคนละรูปก็ได้
คะ
เอารูปเดียวคนละรูปไว้เดี๋ยวให้ตัดสินใจ เดี๋ยวยังไงเขาเลือกถ่ายรูปเดียวเผื่อไว้ให้เขาเลือกหน่อยครับคนละรูปนะครับ นะจัดให้หน่อย นานๆทีจะได้มีโอกาสมาครับ <laughs> เอาเลยเอาเลยนะเอาเลยน้อง ไหนๆก็สาวถ่ายรูปกันก่อน
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ น้องก็จะพาชมข้างในนะคะ ตอนนี้ระหว่างเดินไปนะคะ ไม่มีคนนะคะ น้องก็ขออนุญาตไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะคะค่ะ แต่ถ้าเจอคนหนูก็จะใส่นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วยค่ะโอ้ยฝั่งนู้นเป็นสวนดอกไม้อ่ะ
ถ่ายรูป
เดินไปได้ไหมคะ
ได้ก็ห้ามเดินลัดสนามหรือเปล่า
เหมือนเดินได้นะคะ
ไม่แน่ใจเขามีทางเดินไหมน้องมดจะไปเดินลัดสนาม
ไม่มีทางเดินค่ะ
อ๋อ
ตรงนู้นน่าจะมีอยู่
ค่ะโอ้แต่ตรงนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ
ยัง
เข้ากับสีชมพูไหมคะ วันนี้รู้สึกว่าพี่กับน้ำหนึ่งนี่ตกดอยมา <laughs> ดอยลูกไหนก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ อันนี้อยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกของน้องนะคะ ที่ได้มาชัยปราการนะคะ แล้วก็ได้มาเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้นะคะ ชื่อยังไม่รู้จักเลยชื่ออะไร
ฮิโนกิแลนด์
ฮิโนกิแลนด์เรียกดีๆ
โนกิแรงนะคะ ให้เลยเนาะ
ใช่
ให้นะคะ ไม่รู้ว่าที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรบ้าง
เดินชมนี่แหละทันถ่ายรูปเป็นหลัก
เดินชมถ่ายรูปค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะ
เขาจะจำลองแบบเหมือนญี่ปุ่นใช่ไหมคะพี่
ดูดิ ดูนู่นดิดูสถานที่ที่เขาถ่ายสวยมาก
อ๋อดูดอกไม้สวยมากค่ะพี่
เดี๋ยวจะมีปลาทองขึ้นไปบนตึกนั้นก็มีที่ว่า
ใช่ อ๋อ
ที่ที่สวยๆอยู่เป็นแบบแนวญี่ปุ่นถ่ายกันเอง
อ๋อสวยมากค่ะ
แต่ว่ากล้องคนอื่นแต่ว่าเดี๋ยวเมมพี่เต็มจ้ะพี่กลัวเมมพี่เต็มจ้ะ
อ๋อไม่กล้องหนูก็ได้ค่ะ กล้องหนูก็ได้ค่ะ
<laughs> ถ่ายได้จ้ะพี่เอาขอเอา120พี่เอา100เดียวจ้ะ ล้างเองด้วยนะน้องๆล้างเองพี่ไม่ล้างให้จ้ะ
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูดิมีปลาเป็นฝูงน้องมดมานี่น้องมดตรงนี้เนี่ย
มีปลาด้วยนะคะโอ้ดูสิเห็นไหมไหนคะ
เดินได้วะเนี่ยขอให้เดินลัดปะวะเนี่ยเดี๋ยว
เดินได้อยู่นะ
เขาจะด่าเราปะวะเนี่ย
ก็เห็นเขาเดินอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่มีจ้ะเดินน้องมดเดินตามทางจ้ะเดี๋ยวคนดูด่าเอาจ้ะ
ไม่ เอ้ย น้ำเปียก
นั่นแหละ
เขาไม่ให้เดิน
เขาไม่ได้เดินนะคะ
เดี๋ยวคนดูจะบ่นเอาจ้ะ
อ๋อเขาจะเดินได้เฉพาะที่มีก้อนหินนะคะ
ที่เป็นทางก้อนหินใช่เดี๋
ใช่
อ๋องั้นเมื่อกี้เราก็เดินได้แต่มันเป็นก้อนหิน
ยวคนดูจะบ่นเอา นู่นเป็นหญ้า ไป
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวย่าเขาจะตายค่ะไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ
นี่
อุ้ยแต่พออยู่ตรงเนี้ยก็จะเห็นวิวแบบบ้านนะคะ ที่เขาจำลอง
ไหน
เป็นบ้านไหมเขาเรียก
พระราชวังจ้ะ
อ๋อ
ท่านราชวาย
<laughs> คือ
น้องมดต้องดูปลาเห็นปลาอยู่ข้างสวยมากเลยถ้าไปใกล้
ปลาเห็นไหม
โอ้สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวใส่หน้ากากอนามัยดีกว่านะคะ
มีอาหารปลาให้ด้วย
เพราะว่าเข้าไปข้างในนี่คือคนเยอะมากค่ะ
น่าจะ
ก็ปิดบังความสวยหน่อยค่ะ <laughs> ทุกวันหล่อนะคะ วันนี้สวย <laughs> ไม่มีใครชมตัวเองค่ะ น้องน้ำหนึ่ง
โอ้ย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 
<laughs>
วิ่งไม่ได้รองเท้าเขา แบบ
โอ้ยแต่น้ำเขายินไปไกลมากเลยนะ มี
โอ้น่าจะมีร้าน
อุ้ยเนี่ย ข้างหน้าก็มีร้านค้าใช่ไหมน้องน้ำหนึ่ง
ใช่
นี่แสดงว่าน้องน้ำหนึ่งมาบ่อย บ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ
มากับใครถามก่อน
ไม่เคยมา
เอา
อ้าว
เอา
<laughs> เคยมาตอน
วันนั้น
ตอนเป็นสาว
ฝั่งนู้นยังไม่ได้สร้างเลยค่ะ
อ๋อแล้วฝั่งนู้นเป็นอะไรอ่ะน้องน้ำหนึ่ง
อ๋อ อาหารไง
อ๋อ
ของที่ระลึก
อ๋อใช่
จ้ะ
ของที่ระทึกนะคะเอ้ยระลึกค่ะ
เดี๋ยวไปดูรูปให้ดีนะพี่ให้คนละรูปจ้ะ
อะไรลูกคะ
ที่ มันจะมีถ่ายรูปข้างหน้าไงรูปละ 120เป็นแฟนคลับพี่ให้รูปละ150เลย
อ๋อ
บอกพี่แน่ให้หรือเปล่า
<laughs>
ขอบคุณพี่เน่มากค่ะ
แต่ว่าจ่ายตังค์เองจ้ะ
ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านสู่ฮิโนกิแลนด์นะครับหลังจากที่ท่าน
ขายของขายของของขายของ ห้ามแวะหมดงบ ไปดูได้แต่ห้ามจับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาสึกหรอเพราะมันไม่ซื้อ
อ๋อที่นี่เขามีขายอาหารปลาด้วยใช่ไหมคะ
ถึงแล้วข้างในแล้ว
ได้อยู่20เอาไป อาหารปลาได้
ปลาเหรอคะ
20 บาทนี่ฟักเลยถ้าเกิด400-500ไม่ฟักนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
นี่นะคะเขาขายอาหารปลาด้วยนะคะชุดละ20เองค่ะ
คนละชุดจ้ะ
มีเครื่องดื่มขายด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จะเอาอะไรอ่ะน้ำหนึ่งเอาน้ำไหม จะกินอาหารปลาหรือว่าจะกินน้ำดื่ม
หนูจะให้อาหารปลาก่อนค่ะ
อ๋อนึกว่าจะกินอาหารปลา
ส่วนตัวเองเดี๋ยวค่อยไปกินค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
ช่วงนี้คนเยอะไหมคะ
ก็ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เยอะค่ะถ้าวันธรรมดาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
ดีแล้วแม่งคนเยอะ
ค่ะ วันนี้วันเสาร์ค่ะพี่แน่
วันเสาร์คนเยอะค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่เสาร์ที่คนจะเยอะค่ะ
วันนี้วันเสาร์อ่ะพี่ก็นึกว่าวันธรรมดา
ใช่
อ้าวคิดว่าวันศุกร์นะเนี่ย
เนี่ย
ไปให้อาหารปลาปะ
ใจลอยไม่ถึงเชียร์ตุงสักทีก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ
แวะทำทางอยู่เลยแวะตลอดไม่จะแวะทำไมเนี่ย
อันนี้ขยะพี่แน่
เก็บไปทิ้งเราต้องเป็นคนดีสร้างภาพเราเป็นคนสร้างภาพ
นู่นที่นู่นจะมี
อยากทานไอศครีม
ขายของจ้ะ
ไม่ใช่
อะไร
ที่นวดแล้วก็มีช้าง
น้องมดขี่แล้ววันนั้น
ใช่วันนั้นหนูขี่ช้าแล้วนะคะ
น้องน้องหนึ่งอยากขี่ช้างไหมจ๊ะ
อย่าขี่ค่ะ
หลังพี่ก่อนจ้ะ
ขี่พี่เน่ไปก่อน
โอ้ยแต่ปลาตรงนี้สวยมากค่ะพี่แน่
ขี่หลังพี่ก่อนนะ ไปให้อาหารปลาโอ้สวยมาก
เราเอามาให้อาหารปลาก่อนดีกว่านะคะ
ไป
ส่วนท่านไหนต้องการที่จะชมสินค้าอุปกรณ์ของใช้ของ
ว้าว
โอ้โหสวยโอ้น้องมดมันรอด้วยพี่ใจเย็น
ฝากของที่ระลึก ในโซน
น้องมดค่อยๆให้นะมันมารอเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
กับชุมชนในการผลิต
ต้องใกล้ๆน้องมดต้องค่อยๆให้กระปาก
บำบัดอาการปวดหลังนะครับ
ใจเย็นใจเย็นน้องมด
ของฮิโนกิ มีหมอนเพื่อสุขภาพมีเสื้อยืดต่างๆเอาไว้
น้องมด นั่งให้ดินั่งให้ดิเอาหยอดเข้าปากมาที่หยอดเข้าปากลองล่นนะ
ว้าย
ระวังระวังระวัง
โอ้ย ขึ้นมาข้างบนเลยอ่ะ โอ้ย
ปลาเดินได้ว่ะทุกคน
ปลาเดินได้
ปลาเดินได้
ว้าวว้าวว้าว
เราอยากแก้ปลา
ให้ปลาเดินน้องมดดูนู่นน้องมดดูนู่นมันไม่ใส่เลยน้องมดดู
อ๋อ
โอ้ดูดูดูโอ้โห
โอ้
จับตัวละกี่บาทวะเนี่ยน้องมดน้องมด
ไม่เอาเราไม่เสี่ยงค่ะ
เอามือลูบหัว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  เอาลูบหัว ลูบหัวตัวติดคอลูบหัว เอาเข้าปากตัวเข้าปาก ใส่ปากมาสิใส่ปากมาสิเอาพี่มาลองหน่อยพี่ลองหน่อยพี่อยากดูเอามดลอง
เดี๋ยวช่วยเขาเปียกค่ะ
พี่ลองหน่อยพี่ไม่ได้เช่าจ้ะ
ดูค่ะ
อาหารปลา
นี่
นี่พี่จะให้อาหารปลาเดี๋ยวไอโฟน
โอ้พี่แน่
หล่น
เดี๋ยวปลาเด้งดึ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 งนะคะ
เดี๋ยวดูนี่ นี่
เออปลาน่ารักมากเลยอ่ะ
ดูทีวีนะ
ดูค่ะ มาเป็นขบวนเลยค่ะ
ปลาทองโอ้
ดู
โอ้ อะใครเขามากลับบ้านนะ
ดูค่ะ เยอะมากค่ะ
น้องนุ่นไปน้องนุ่นไป
โอ้ยแต่หนูอยาก
แล้วไม่แข่งปลาทุกคน
หนูไม่เคยเห็นปลาค่ะปลาเยอะขนาดนี้
ไปถ่ายรูปที่ นู่นนะคะที่มี
เดี๋ยวไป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 
ดอกไม้อะค่ะ ดูค่ะ
เอาเลย
ไม่ขึ้นไปทางนี้เหรอ
ไม่เดี๋ยวเราให้อาหารปลาให้หมดก่อนนะคะโอ๊ย
เอาเลย เอาเลย
ปลากระโดดค่ะ
อะไร ไม่เคยเห็นนะ
นี่ ดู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  มาแล้วมาแล้วเยอะมากเลย
โอ้โห
สวยมาก โอ้ยสงสารอ่ะ
เยอะเยอะ เดี๋ยวไปถ่ายข้างบนให้นะข้างบนจะสวยมากเลยถ้าเกิดถ่ายข้างบนจะวิ่งเป็นสายนะ
เดี๋ยวเราล้างมือตรงนี้นะคะตรงนี้ก็มีจุดล้างมือ อุ้ย
ได้นะครับเชิญเลยนะครับ
ค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวน้องจะพาชมข้างบนนะคะอันนี้ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะน้องน้ำหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
อะไรอ่ะ
ปราสาท
ปราสาทเหรอคะ
ไม่เชื่อก็ปราสาทไงปราสาทน้องมดปราสาทครับ
ค่ะ วันนี้ก็จะเดินแบบเรียบร้อยเรียบร้อยให้ทุกคนดูนะคะ
เออ
แล้วก็จะเป็นกุลสตรีสักวันหนึ่งค่ะ ก็ ที่นี่คือถ้าขึ้นมาก็ต้องถอดรองเท้าไว้ข้างล่างนะคะ
มีลิฟต์ด้วยนะ
มีเหรอคะ
ฉันขึ้นไปชั้นบนค่ะ
อ๋อ
แสดงว่าน้ำหนึ่งมาบ่อยไว้น้องมด
ไม่บ่อยค่ะ
ไหนน้ำหนึ่งบอกว่าไม่เคยมา
เคยมาตอน นานแล้วค่ะ
อ๋อ
3ปี 4 ปีที่แล้วค่ะ
นี่นะคะ
เออ
เดี๋ยวจะพาชมรอบๆก่อนนะคะ
เมื่อกี้ถ้าให้อาหารปลาปลาวิ่งเป็นสายเลยดูคนนู้นให้อ่ะ
ใช่ค่ะพอถ้าขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเห็นวิวข้างล่างค่ะจะเห็นปลาด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ เห็นทั้งปลาแล้วก็เห็นทั้งคนสวยค่ะนี่สองคนค่ะ <laughs> พี่อันแน่อยากจะอ้วน
จะถึงแม่สายกี่โมงวะเนี่ยพรุ่งนี้ประมาณนี้แหละ
พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
ไปเขา
นี่ นะสวนดอกไม้
เดี๋ยวเข้าไปแวะดูไปเข้าไปในปราสาทอ่ะ
อ้าวพี่อันนั้นเหมือนน้ำพุร้อนเลยอะ
ไม่ใช่มันเป็นน้ำก็แล้วก็คานทำแนวนั้นแล้วแต่เป็นน้ำพุขึ้นมาไง บำบัดน้ำ
พี่แน่เมื่อกี้พี่แน่เลือกสีแดงให้ใช่ไหมคะอันนี้
สวยแล้ว
เมื่อกี้น้องเขาเลือกให้นี่สีชมพู
ก็สีชมพูอ่ะก็มันไม่มีเห็นอ่ะ
ใช่
เย็นว่ะ
ค่ะทุกคนตรงนี้ก็เป็นชั้นบนนะคะน้องก็จะพามาชมบรรยากาศชั้นบนค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็จะได้เห็นวิวที่ กว้างกว่าเดิมนะคะ
สวยไหม รูปปั้นแมว
ตรงนู้นเหรอคะเป็นรูปป้าแมว
ใช่รูปปั้น
เนี่ยมาดูนี้ดิ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นป้ายอะไรเหรอคะ
มาดูนี่
ป้ายที่มันอยู่ในวงกลมอ่ะป้ายอะไรเหรอคะ
อ่านไม่ออกไม่ได้จบญี่ปุ่นจ้ะ
อ๋อ บ๊ายบาย
<laughs> วิวสวยภูเขาสวยมากเลย
ใช่ค่ะ สวยสวยค่ะ คนข้างๆค่ะ <laughs>
เหลือมาก
มีหนุ่ม
ในร้านกาแฟ
ร้อนไหมน้องหนึ่ง
ญี่ปุ่นมีกาแฟสด
ร้อนไหม
ร้อนค่ะร้อน
ร้อนแล้วมาทำไมอ่ะ
แค่สิมาทำไมร้อนแล้วมาทำไม
เอ้าเราก็แบบโอ้อยาก
เราอยากไปอยู่ญี่ปุ่นน่ะ
ใช่อยากมาเที่ยวนะคะ
มีคำเดียวที่อยู่ต้องหา อะไร
ฮะ
หาอะไรบอกว่า
หาน้ำเย็นกิน
หาเงินไปที่ญี่ปุ่นนี่จะหาผัวไปญี่ปุ่นไม่ได้นะ
อ๋อหานึกว่าร้อนแล้วก็หาน้ำเย็นกินเอาไม่ใช่เหรอคะ
คือ น้ำหนึ่งบอกอยากไปอยู่ญี่ปุ่นพี่ก็บอกจะต้องหาอะไรดีถึงได้ไปอยู่ญี่ปุ่น
อ๋อ
ต้องมีตังค์อะค่ะ
ต้องมีตังค์ต้องมีตังค์ต้องหาเงิน
ต้องหาเงินเยอะ
โอ้ยนี่ส่วนญี่ปุ่นดูไปทอดถ่ายรูปตรงป้ายสวย
ๆว้าวโอ้ป้ายน่ารักมากเลยค่ะแต่อ่านไม่ออกค่ะ
โอป้าโอป้า
นี่ไงโอป้าตัวจริงอยู่นี่ไง
นี่ไงโอป้าภาษาเกาหลีโอป้าตัวปลอมค่ะนี่
ใครจะเอามดเอากี่ปุ่นไป2,000ใจมานั่นแหละนั่นแหละ
<laughs>
อะไรวะ
ค่ะ
อะไรวะเป็นอะไรวะนี่แหละปากไม่ดีนี่ว่าโอป้าเนี่ยโอป้าตัวปลอม
คือ โอ้ ได้ยินว่าพี่แน่บอกว่าตัวเอ็มเป็นโอป้าขานี่อ่อนเลยค่ะ
อะไร
<laughs>
เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงป้ายนั่นไรป้ายนู้นน่ะต้องเป็นสวยๆต้องไปแล้วต้องกล้าไปแล้ว
ไม่แต่
ไม่ได้นะ
น้ำมันฉี่อ่ะ
ก็วิ่งตามน้ำเวลามันก็เดินตามมาไม่เอาน้ำมันฉี่
ไม่เอา
เขาไม่ให้เข้าหรือเปล่า
มันฉี่เอ๊ะ ให้เข้าได้อยู่
เขาได้ทางเดินไง
ถ่ายรูปอะค่ะ นี่ก็เป็นสวน ดอกอะไรคะ
ดอกริดอะไรดอกอะไรเนี่ย
ดอกลาเวนเดอร์ ดอกลาเวนเดอร์เหรอ
เออลาเวนเดอร์ ทุ่งลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์
ใช่เหรอ
ก็พี่อ่านภาษาญี่ปุ่นเมื่อกี้ไงพี่อ่านออก
ว่า
ใช่เหรอ
ลาเวนเดอร์
อ่า
ไม่อยากเชื่อพี่แน่ค่ะ
ช่างมันเถอะ
เฮ้ยแต่สวยมากเลยนะคะเป็นดอกสีม่วงค่ะ
ใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่านี่คือดอกอะไรคะ
เออ
มันเป็นดอกไม้ค่ะ นี่แต่คือแบบมันเป็นสวนที่สวยมาก
ดอก ไวโอเลตจ้ะ
สวยมาก จริงๆค่ะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศที่นี่นะคะก็คือ
เออ ดีมากเลยจ้ะ
วิวก็สวยนะคะคนก็สวยค่ะ
ไม่ใช่จ้ะชุดสวยจ้ะ
ชุดก็สวยค่ะ
ไม่ใช่อันนี้คือชมตัวเองนะคะไม่มีใครชมก็ชมตัวเองได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะนี่มากับน้องน้ำหนึ่งค่ะ สวย
มาสองคนใช่เปล่า
สามคนค่ะ
มากัน สอง
ถ้ามาสองคนจะให้เดินกลับเองไงพี่ขับรถกลับคนเดียวจ้ะ
อ๋อมากัน3คนค่ะ ค่ะ
มีลุงเน่ด้วยค่ะ
มีลุงแน่เออหนึ่งเอ้ย
ใช่มีโรเน่ด้วยค่ะ
หนึ่งมาจากดอยไหนจ๊ะ
ดอยแม่แตงค่ะ
ดอย
เดี๋ยวกูกลับ
เมืองคองค่ะ
ไปที่เดิมเลยจ้ะเดินไปเลยจ้ะโบกรถไปเอง
อันนี้มาจากดอยแม่ฮ่องสอนนะคะกลิ้งตกดอยมาหลายโค้งอยู่ค่ะ
เออ เออ
ค่ะก็
หลายโค้งนะคะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้น้องก็พาชมบรรยากาศที่อะไรนะยังจำชื่อไม่ได้น่ะ
ฮิ
ที่โนกิ
โนกิแลนด์
ที่นกิแรงนะคะก็ใครที่จะมาชัยปราการก็มาเที่ยวได้นะคะบรรยากาศก็จะจำลองแบ้บญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะค่ะก็เนี่ยค่ะ
แลน ด์ ที่ชัยปราการ แวะได
ก็จะได้มาแต่งชุดสวยๆอย่างนี้นะคะราคา สำหรับผู้ใหญ่นะคะช่วงนี้ก็250ค่ะสำหรับค่าเช่าชุดนะคะก็ได้ทั้งเขาจะแต่งตัวให้หมดเลยนะคะ
ชุดละ
ตั้งแต่
ทั้งตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ
อ๋อ
คือรองเท้านี่ใส่เองนะคะ <laughs> เขาไม่มีใครใส่ให้นะคะ
เออ เออเนาะมีโบด้วยนะกระเป๋าด้วย
ต้อ
มีกระเป๋าด้วย
งหาเจ้าชาย ต้องหาเจ้าชายมาใส่รองเท้าแก้วให้ค่ะ
ต้องหาเจ้าชายมาจ่ายตังค์จ้ะ
ค่ะอ๋อ
<laughs> ต้องตอบคำเดียว
ค่ะก็ถ้าใครมาเที่ยวก็ แวะมาที่นี่ก็ได้นะคะก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นไฮไลท์ของชัยปราการได้เลยนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะถ้ามาช่วงเช้าๆนะคะถ้ามาตอนบ่ายๆก็จะได้รูปสวยๆค่ะเพราะว่าแสงอาทิตย์กำลังได้นะคะส่องหน้าเต็มๆค่ะ
จะร้อนร้อนหน่อย
สองหัวร้านเธอด้วยจ้ะ
<laughs> หัวล้านหนูถ้าหัวล้านหนูแล้วหนูมีเงินล้านหนูก็โอเคอยู่นะคะแต่อันนี้ไม่มีเงินไส้แห้งค่ะ
เออ โอ้พอดีพ่อพี่หัวร้านแต่พี่มีเงินพี่ทำไงดีเนี่ยมีใครสนใจบ้าง
พี่ไฟหล่นอ่ะ
มีใครสนใจพี่บ้างเนี่ยทุกวันเนี้ย
<laughs> ดูสิน้องแป้งคนเดียวนะคะก็คือก็พี่อันแน่ก็เปย์น้องแป้งคนเดียวเลยค่ะ
เออ เออตามนั้นเลย
ค่ะ ก็วันนี้น้องก็ต้องขอร่ำลากับบรรยากาศสวยๆในที่แห่งนี้นะคะทุ่งดอกไม้ค่ะดอกสีม่วงกับชุดสีชมพูนะคะ ค่ะนี่ตรงนี้มีสะพานแดงด้วย มีคนทอดสะพานให้แล้ว
อ่า
อืม
นี่ ภาพสะพานตรงนี้นะคะ นี่ก็
ถ่ายรูปได้ไว้
ถ่ายรูปได้แล้วก็จะได้เห็นวิวข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นอะไรนะปราสาทเหรอคะ
ปราสาทจ้ะน้องมดปราสาทจ้ะ
น้ำมดประสาท
<laughs> ค่ะ
ดีนะน้องหนึ่งไม่ประสาทด้วย
เออ
<laughs> พอๆกันแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
เออ
วันนี้น้องต้องขอร่ำลาก่อนนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้หรือว่าใครอยากมาเที่ยวก็มาตามรอยได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ค่าเข้าก็ผู้ใหญ่ก็ 80 บาทนะคะ ถ้าเป็นเด็กตัวเล็กๆก็ฟรีค่ะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่อันแน่ด้วยนะคะ ที่ถือกล้องให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณน้องน้ำหนึ่งด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ที่มาแบบเป็นเพื่อนแล้วก็แบบมาออกกล้องด้วยนะคะ
เป็นภาระเป็นภาระเป็นภาระ
เป็นภาระเป็นภาระ
ค่ะ ไม่ใช่เป็นภาระค่ะ
เป็นภาระ
เป็นภาระเป็นภาระเป็นภาระ
อ๋อ
เป็นภาระ
ค่ะ ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย